อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะ เดินทางมาถึง อี พี ที่สามสิบหกแล้วนะคะพี่ๆค่ะ ยังไงฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ วันนี้สมาชิกของเราอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าคนแล้วค่ะพี่สมาชิกของเราได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่ค่ะ วันนี้แม่บ้านมีพระมานำเสนอนะคะพี่มาใหม่ๆเลยค่ะพี่สดๆร้อนๆนะคะพี่พี่ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่ขอเน้นว่าเป็นโทรหรือทักไลน์เข้ามานะคะพี่ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะพี่นี่ค่ะ มาดูรายการแรกกันเลยนะคะพี่นี่ค่ะ รายการแรกเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินเก่านะคะพี่นี่ค่ะ อันนี้เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินเก่านะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะพี่ดูกันได้เลยค่ะพี่เป็นแบบนี้เลยค่ะ อ่านี่นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าค่ะพี่เก่ามากๆค่ะองค์นี้ พระเก่าเนาะพี่เนาะอ่ะ นี่ค่ะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะพี่องค์นี้ค่ะ เป็นเนื้อดินเก่านะคะพี่ เป็นด้านหลังค่ะพี่นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ชมกันได้เลยค่ะพี่ ชมความเก่าขององค์พระผงสุพรรณได้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นใต้ฐานนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ องค์นี้เป็นพระผงสุพรรณเก่านะคะพี่ภาพเป็นชัดเจนสามารถโทรมาได้เลยค่ะพี่ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นพระผงสุพรรณเก่าค่ะพี่อ่า รายการถัดมาเป็นหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วนะคะ พี่องค์นี้เล็กๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วนะคะพี่ อันนี้เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะคะ พี่นี่ค่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะคะ พี่เป็นหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วพิมพ์ห้าเหลี่ยมค่ะพี่ นี่ค่ะ ชมความเก่าค่ะ ได้มาสดๆร้อนๆเลยค่ะ วันนี้ ค่ะ นี่นะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ พี่พิมพ์ห้าเหลี่ยมค่ะ นี่เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ พี่อ่าวันนี้แม่บ้านได้มีหลวงปู่สุขมา พิมพ์สี่เหลี่ยมกับพิมพ์ห้าเหลี่ยมค่ะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมก่อนนะคะ พี่นี่เป็นด้านหลังค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่นี่ค่ะ อ่า รายการถัดมานี่ก็เป็นปู่สุขพิมพ์สี่เหลี่ยมค่ะพี่นี่ค่ะ นี่เป็นปู่สุขพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ พี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ พี่สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่ พี่พี่ท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ไปหานะคะพี่ อันนี้เป็นหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังค่ะพี่นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ค่ะ ด้านหลังของหลวงปู่สุขพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ องค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ อ่า นี่เป็นหลวงปู่สุขพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะพี่ค่ะ รายการถัดมาเป็นหลวงพ่อสุดนะคะพี่ หลวงพ่อสุดปีสองหนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดปีสองหนึ่งนี่ค่ะ สภาพใช้งานนะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดปีสองหนึ่งนะคะพี่สภาพใช้งานเลยค่ะพี่นี่ หลวงพ่อสุดนะคะพี่มีเสือหนึ่งตัวค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ ชมกันได้เลยค่ะพี่ นี่เป็นหลวงพ่อสุดปีสองหนึ่งนะคะพี่นี่ค่ะ มีชื่อหลวงพ่อติดค่ะพี่ สภาพใช้นะคะพี่สภาพนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังขององค์หลวงพ่อสุดนะคะ นี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อสุดปีสองหนึ่งนะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะพี่องค์นี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นขอบเหรียญนะคะพี่นี่ค่ะ อ่า อันนี้เป็นหลวงพ่อสุดปีสองหนึ่งค่ะพี่ค่ะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะพี่ รายการถัดมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะพี่นี่ค่ะ เลี่ยมมานะคะองค์นี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะคะพี่นี่ค่ะ เลี่ยมไว้นะคะ พี่องค์นี้เลี่ยมไว้ค่ะ นี่เป็นพ่อคงนะคะพี่ เลี่ยมไว้ค่ะพี่ สภาพยังสวยค่ะพี่เลี่ยมไว้ค่ะองค์นี้ หลวงพ่อพงหลวงพ่อคงนะคะ พี่วัดวังสับพรสนะคะพี่ แม่บ้านก็ลิ้นพันกันแล้วค่ะ <laughs> ยังไงต้องขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังค่ะพี่ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อคงนะคะ พี่ หลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ พี่ชมกันภาพไม่ชัดเจนเลยต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยค่ะ สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่นี่ค่ะ อันนี้อยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยชัดเจนนะคะพี่ เดี๋ยวยังไงพี่ๆสนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะพี่ อ่า รายการนี้ รายการนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ พี่ อาจารย์อิฐปีสี่ห้ามาพร้อมกล่องค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ ท้าวเวสสุวรรณอาจารย์อิฐนะคะพี่ปีสี่ห้ามาพร้อมกล่องเลยค่ะนี่เป็นสีเงินนะคะพี่สีออกเงินเงินนะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ค่ะอันนี้เป็นท้าวเวสนะคะพี่ท้าวเวสสุวรรณค่ะพี่อาจารย์อิฐปีสี่ห้าค่ะ พี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะคะสามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ มาพร้อมกล่องนะคะองค์นี้ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ วัดจุฬามณีเขาเขียนไว้อย่างนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นท้าวเวสสุวรรณอาจารย์อิฐนะคะพี่ปีสี่ห้านะคะองค์นี้ค่ะมาพร้อมกล่องเลยค่ะพี่ นี่เป็นขอบด้านข้างนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นสีเงินนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะองค์นี้ค่ะพี่ อ่า รายการถัดมานะคะพี่องค์นี้เป็นขุนแผนบ้านกลางค่ะพี่นี่ค่ะ อันนี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ดูค่ะดูเนื้อความเก่าขององค์ขุนแผนนะคะพี่ คือเก่ามากๆค่ะองค์นี้ค่ะ องค์นี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ เนื้อเขาแบบเก่าค่ะพี่พี่ลองชมกันดูนะคะพี่ดูกันเลยค่ะพี่ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะ แม่บ้านถ่ายรูปส่งให้เป็นแบบเพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะพี่พี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นนะคะสามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านเป็นคนแอดไลน์ไปหาค่ะพี่ค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ นี่ค่ะนี่เป็นเนื้อด้านหลังขององค์ขุนแผนนะคะพี่นี่ค่ะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ดำๆไปเลยค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ดูกันได้เลยค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นขอบด้านข้างนะคะพี่นี่ค่ะ อ่า อันนี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่นี่ค่ะอ่าชมความเก่าขององค์ขุนแผนไปแล้วรายการถัดมานะคะอันนี้เป็นตะกรุดนะคะพี่ ตะกรุดหุ้มทองถักเชือกลงรักนะคะพี่ อันตรงนี้เป็นทองนะคะพี่นี่ค่ะตรงนี้เป็นทองแท้นะคะพี่ แล้วก็มีถักเชือกไว้ลงรักไว้ด้วยค่ะนี่ค่ะความเก่าแบบ สดสดร้อนๆเลยค่ะพี่ได้มาวันนี้ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นตะกรุดหุ้มทองนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นทองแท้นะคะพี่ ถักเชือกค่ะพี่ แล้วก็ลงรักไว้ด้วยค่ะ ดูเก่ามากเลยค่ะพี่ นี่นะคะพี่ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ คือลงรักเชือกเขาลงรักมาแบบดูเก่ามากค่ะพี่ นี่นะคะ อ่า อันนี้เป็นตะกรุดหุ้มทองนะคะพี่ เป็นทองแท้ค่ะพี่ ถักเชือกแล้วก็ลงรักมานะคะพี่ รักเขาดู ดูแบบเก่ามากเลย ดูถักเชือกมาค่ะพี่ นี่ค่ะ รายการถัดมานะคะพี่ รายการนี้เป็นตะกรุดอลูมิเนียมนะคะพี่ อันนี้เป็นตะกรุดอลูมิเนียมนะคะพี่ นี่ค่ะ อั่วทองแดงนะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นตะกรุดอลูมิเนียมนะคะพี่ เป็นอั่วทองแดงข้างในนะคะพี่ นี่ค่ะ พี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ สามารถทักหรือโทรเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ นี่เป็นตะกรุดอลูมิเนียมนะคะพี่ อั่วทองแดงค่ะองค์นี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตะกรุดอลูมิเนียมนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ มันมีอักขระอะไรสักอย่าง ค่ะพี่ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นตะกรุดอลูมิเนียมอั่วทองแดงนะคะพี่ ค่ะ อ่า รายการถัดมานะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะพี่ วัดกลางบางแก้วนะคะพี่ มีตอกโค้ดเลี่ยมมาเรียบร้อยค่ะพี่ องค์นี้ นี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะพี่ เหรียญหล่อเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะคะพี่ นี่ค่ะ เลี่ยมมาพร้อมค่ะพี่ มีตอกโค้ดด้านหลังนะคะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านให้ชมตอกโค้ดค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังที่แม่บ้านบอกว่าตอกโค้ดนะคะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่ วัดกลางบางแก้วนะคะพี่ มีตอกโค้ดด้านหลังค่ะพี่ เลี่ยมมาเรียบร้อยนะคะพี่ ดูสวยงามได้ดูสภาพเดิมๆ เจ้าของคงเก็บรักษาอย่างดีค่ะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่เหรียญหล่อเจ้าสัววัดกลางบางแก้วค่ะพี่อ่ามีต่อโค้ดนะคะพี่องค์นี้ค่ะ รายการถัดมานะคะพี่ อันนี้เป็นพระคำข้าววัดท่าซุงค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นพระคำข้าววัดท่าซุงนะคะพี่ นี่ค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะพี่ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่พี่ท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นนะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปส่งไปให้ค่ะพี่โทรเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพระคำข้าววัดท่าซุงนะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่เป็นด้านหน้านะคะพี่แม่บ้านให้ดูด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังของพระคำข้าววัดท่าซุงนะคะพี่ นี่เป็นขอบนะคะพี่ด้านขอบค่ะ เป็นพระคำข้าวนะคะพี่องค์นี้ค่ะ วัดท่าซุงนะคะพี่นี่ค่ะ ค่ะ อ่า รายการถัดมานะคะพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อชุมพรค่ะ นี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อชุมพรวัดป่าอรุณธรรมนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อชุมพรวัดป่าอรุณธรรมนะคะพี่พี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ชมกันได้เลยค่ะพี่นี่ค่ะ ลักษณะเหรียญจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อชุมพรวัดอรุณธรรมวัดป่าอรุณธรรมนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ อ่า นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ชมกันได้เลยค่ะ นี่เป็นหลวงพ่ออรุณนะคะพี่ พูดผิดค่ะพี่ ขอโทษค่ะ แม่บ้านพูดผิดค่ะ หลวงพ่อชุมพรวัดป่าอรุณธรรมค่ะพี่ นี่นะคะ วัดป่าอรุณธรรมนะคะ พี่ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะแม่บ้านพูดผิดค่ะพี่ ค่ะ จะอ่านว่าวัดป่าดันไปอ่านว่าหลวงพ่ออรุณ วัดป่าอรุณธรรมนะคะพี่ ค่ะ นี่เป็นด้านหลังของหลวงพ่อชุมพรวัดป่าอรุณธรรมนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นลักษณะของเหรียญจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ อ่า รายการถัดมานะคะพี่ นี่เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายเนื้อทองผสมนะคะพี่นี่ค่ะ นี่เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายเนื้อทองผสมนะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายนะคะพี่ เป็นเนื้อทองผสมค่ะพี่ นี่ค่ะ ชมกันได้เลยค่ะพี่ เก่าค่ะ เก่ามากๆ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะพี่ นี่เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายนะคะพี่ เป็นเนื้อทองผสมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นใต้ฐานนะคะพี่ อ่า นี่เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายนะคะพี่ เป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่ค่ะ อ่ะ รายการถัดมานะคะพี่ องค์นี้เป็นหลวงพ่อโสธรปีศูนย์ห้านะคะพี่ นี่ค่ะ เล็กๆค่ะพี่ องค์นี้ไม่ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อโสธรค่ะพี่นี่ มีเขียนไว้เรียบร้อยนะคะพี่ องค์นี้เล็กไม่ใหญ่นะคะพี่ เป็นหลวงพ่อโสธรสีออกสีทองทองนะคะพี่ ปีศูนย์ห้านะคะพี่ องค์นี้ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะพี่ สองห้าศูนย์ห้านะคะพี่ เป็นหลวงพ่อโสธรปีศูนย์ห้านะคะพี่ ชมกันได้เลยค่ะพี่ นี่เป็นองค์เล็กไม่ใหญ่นะคะพี่ นี่ค่ะ เขียนว่าหลวงพ่อโสธรแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่า รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงปู่ศรีนะคะพี่ วัดถ้ำเขาบุญนาคค่ะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นสมเด็จนะคะพี่ สมเด็จหลวงปู่ศรีค่ะ วัดถ้ำเขาบุญนาคนะคะพี่ นี่ค่ะ เนื้อสมเด็จเขาเก่ามากค่ะพี่ อันนี้เขาเรียกอะไรอะ คือเก่ามากๆเลยพี่ ดูค่ะ ดูให้ใช่ ดูให้ชอบนะคะพี่ ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปส่งไลน์เพิ่มเติมไปให้นะคะพี่ พี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะ แอดไลน์ไปหาถ่ายรูปเพิ่มเติมส่งให้นะคะพี่ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสมเด็จนะคะพี่ สมเด็จหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะคะพี่ มือดูเก่ามากค่ะพี่ คือแบบ ความเก่าความอันนี้แบบสุดยอดเลยพี่ ดูค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะคะพี่ค่ะ ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ทักเข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะขอเน้นๆขอแบบเน้นว่าเป็นโทรหรือทักไลน์เข้ามานะคะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะ แล้วก็วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดภาพไม่ชัดเจนหรือว่าพูดไม่ถูกต้องยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ยังไงแม่บ้านก็ขอฝากร้านแม่บ้านน้อยๆไปด้วยค่ะพี่ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่สามสิบหกไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ